สวัสดีครับทีมดอนฮวนนะครับวันนี้ DonjuanReturn Podcast ก็มาถึง EP ที่ 18 นะครับวันนี้หัวข้อเราจะเป็นหัวข้อที่
ครับผม
น่าสนใจนะพี่ว่า
มากๆเป็นสิ่งที่น้องเคยสงสัยเนาะ
หัวข้อในวันนี้ก็คือผู้หญิงเนี่ย ชอบผู้ชายที่เก่งหรือเปล่า
ใช่
แต่ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์เพจ
อ่า
นะครับการกลับมาของดอนฮวนใน Facebook นะครับ
ครับ
ก็ไปกดไลค์กันได้นะครับส่วนแชทของเรา Open Chat ใช่ไหมครับกลุ่ม Open Chat ก็สามารถเข้าไป
ใช่ครับ
ร่วมกลุ่มได้ฟรีนะครับมันจะเป็น
ใช่ครับฟรี
community ที่เราจะมาอัปเดตความรู้เกี่ยวกับการดึงดูดผู้หญิง
ครับ
ศาสตร์ของ Attraction
ใช
นะครับแล้วก็จะมีบทความต่างๆให้อ่านด้วยประมาณ100 บทความ
่ อ่า ว้าว
นะครับกลุ่มของเราชื่อว่ากลุ่มอะไรนะครับใน Open Chat
Donjuanreturn ครับ
ใช่ครับกลุ่ม DonjuanReturn นะครับถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปกด เข้ากลุ่มก็เข้ากลุ่มมาได้นะครับฟรี ครับโอเคกลับมาที่หัวข้อในวันนี้
ครับผม
นะครับ ผู้หญิงชอบผู้ชายที่เก่งหรือเปล่า
เออ
อันนี้เอาจริงๆนะ
อืม
ในความเห็นพี่นะ
พี่คิดว่า
ตอนเด็กๆอ่ะ พี่นึกว่าผู้หญิง ชอบผู้ชายที่เก่ง ถ้าใครเก่งเนี่ยสาวจะกรี๊ด
เคยคิดเหมือนกัน เออใช่
กู เก่งด้านกีฬากูเก่งด้านการเรียน
อ่า
กูเก่งด้านดนตรีเนี่ยสาวจะกรี๊ด
ใช่
ภูคิดว่าไงไอ้ผู้หญิงชอบผู้ชายเก่งหรือเปล่าจริงๆมันเป็น คำถามที่ตอบยากพอสมควรเพราะมันต้องวิเคราะห์กันหลายมุม
คือเมื่อก่อนเคยคิดว่าผู้ชายที่เรียนเก่งผู้หญิงจะชอบ
เออเออ
ผู้ชายที่แบบเล่นกีฬาเก่งผู้หญิงจะชอบแบบชอบเลยอะไรเงี้ย
เออเออ
แต่ตั้งแต่มาเจออาจารย์โยดา ความคิดข้าก็ได้เข้าใจอย่างท่องแท้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทั้งหมด มันยังมีอะไรบางอย่างที่จริงๆแล้วความเก่งมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งมันยังมีส่วนที่สำคัญ
เออ เออ จริงๆอ่ะถ้าให้พี่ตอบคำถามนี้นะ
ในความเก่ง
ผู้หญิงชอบผู้ชายเก่งหรือเปล่าเนี่ยพี่ก็จะตอบว่าใช่
อ่า
และไม่ใช่
ใช่แล้วไม่ใช่
มันตอบได้สองอย่าง
อ่า
แล้วแต่ว่า มันจะเป็นสถานการณ์ไหนเช่น
อ่า
มันใช่ในสถานการณ์มันไม่ใช่ดีกว่า
มันไม่ใช่อ่า
มันไม่ใช่ในสถานการณ์ไหน พี่อ่ะรู้จักคนเก่งเยอะแยะ
อืม
คนที่แบบเล่นดนตรีเก่งหรือว่าเล่นฟุตบอลเก่ง
อ่า
หรือว่าเป็นคนที่เรียนเก่งหัวสมองดีอะไรแบบเนี้ย
อ่า
แล้วผู้หญิงเขาไม่กรี๊ดมีเยอะแยะ ผู้ชายที่เก่งแต่ผู้หญิงไม่กรี๊ด มีเยอะแยะ
อืมอืมอืมเออนึกออกนะ
เออ
นักจำระดับโลกเนี่ยมีใครมาอ้ายมึงจำเก่งที่สุดในโลกโอ้ยกรี๊ดอย่างเงี้ยไม่มีเนาะ
เออ ใช่ที่อเมริกามันจะมีนักไอ้นี่ด้วย นักสะกดคำ
นักสะกดคำ
เออเขาแข่งสะกดคำชิงแชมป์ประเทศกัน
อ่า
พี่ก็ไม่เคยเห็นใครจะกรีดแชมป์สะกดคำ นึกออกป่ะถามว่าไอ้แชมป์สะกดคำแม่งเก่งป่ะ
อืม
มันเก่ง
เก่ง
เก่งมากแต่ว่ามันไม่ใช่ บุคลิกที่มันจะ appeal กับผู้หญิง มันไม่ใช่บุคลิกที่มันจะดึงดูดผู้หญิง ถามว่ามันเก่งไหมเฮียแม่งโคตรเก่ง
อืม
แม่งจำศัพท์ได้หมดทั้งดิกชันนารีทั้งเล่มมันจำศัพท์ได้ทุกตัวมันสะกดได้ถูกหมด
อืม
เก่งมากแต่ไม่เคยพี่ไม่เคยเห็นใคร ไปตามกรีดโอ้โหนักจำสะกดคำที่เก่งที่สุดในโลก
เออเนาะเออเนาะ
มีเหรอ ภูเคยเห็นไหม
จริง
เออ อ่ะลองเทียบกับเด็กบาร์โฮส เด็กบาร์โฮสสาวยังกรี๊ดมากกว่าเลยเด็กบาร์โฮสเก่งเหรอ
<chuckles>
มันไม่เก่งแต่มันมี
ก็ไม่ได้เก่ง
sex appeal
เออเนาะมันมีแรงดึงดูดทางเพศมากกว่า
ใช่เพราะฉะนั้นเก่งหรือไม่เก่ง แม่ง ความเก่งอย่างเดียวแม่งไม่ได้ดึงดูดผู้หญิงเว้ย
อืม
มันต้องมาพร้อมกับอย่างอื่นด้วย
ใช่
ถ้าความเก่งอย่างเดียวดึงดูดกับผู้หญิงนะ ไอ้เหี้ยไอน์สไตน์แม่งต้องเป็นคนที่ ผู้หญิงกรี๊ดมากที่สุดในโลก
ไอไอน์สไตน์
ถูกป่ะ ถูกป่ะ <laughs> เพราะไอน์สไตน์แม่งเก่งมาก
<chuckles>
โอ้แม่งประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่คิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพ
จริง
เออ คิดค้นอะไรจักรวาลต่างๆ ไอน์สไตน์เก่งมาก เพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงเอาความเก่งเป็นที่ตั้งไอน์สไตน์ต้องเป็นคนที่สาวกรี๊ดที่สุด
อืม จริง
แต่ถามว่าไอน์สไตน์เป็นคนที่สาวกรี๊ดมากที่สุดในโลกไหมไม่ใช่
ก็ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่สาวไปกรี๊ดใครสาวไปกรี๊ดเอลวิส
ทั้งๆที่เก่งที่สุดในโลก
เอลวิสเพสลีย์
อ่า
หรือว่าสาวไปกรี๊ดเดอะบีเทิลส์
อืม
หรือว่าถ้าในยุคนี้ก็ได้ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาอะไรก็ตามแต่คนจำชื่อได้ไหม
ไม่ได้
คนจำชื่อไม่ได้
ไม่ได้เลย <chuckles>
แต่นักร้องผู้ชายหล่อๆหรือดาราผู้ชายที่แม่งออกทีวีบ่อยๆคนจำชื่อได้ปะ
จำได้
จำได้แม่งก็กรี๊ดไปกรี๊ดดาราพวกนั้นไป
ต่อให้พวกนั้นออกชื่อบ่อยพวกนักวิชาการพวกนี้ออกชื่อบ่อยออกทีวีบ่อย
เออ เออ
เขาก็ไม่ได้ตามกรีดขนาดนั้น
ใช่เขาผู้หญิงก็ไม่ได้กรี๊ดผู้หญิงก็เห็นว่าโอเคเก่งเก่งเก่ง
เก่งแต่ถามว่าทั้งสองแบบเนี่ยเก่งเหมือนกันนะเก่งนะ
แต่กรี๊ดไหม เออ
เออ
ดารามันก็เก่งแบบหนึ่งไอ้นักวิทยาศาสตร์มันก็เก่งแบบหนึ่ง
เก่งแบบหนึ่งใช่
แต่ผู้หญิงไม่กรี๊ดนักวิทยาศาสตร์
เออเนาะทั้งๆที่มันก็คือความเก่ง
ถูกปะล่ะ ถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นพี่ถึงตอบว่า
อืม
ความเก่งมันก็ไม่ได้ทำให้ผู้หญิงชอบเสมอไป
อ่า
มันต้องเป็นความเก่งเฉพาะตัวด้วย หมายความว่าความเก่งเฉพาะตัวยังไงหมายความว่า
อืม
ความเก่งนั้นน่ะ มันต้อง เกี่ยวข้องกับผู้หญิงด้วย
อ๋อ
หมายความว่ายังไงรู้ไหมหมายความว่า เดี๋ยวต้องอธิบายดีๆอันนี้แม่งต้องคิดวิเคราะห์หลายมุม คือ ความเก่งนั้นต้องเป็นประโยชน์กับผู้หญิงด้วย
อืม
เช่นนักร้องมันเก่งทางด้านร้องเพลง ร้องเพลงมันเกี่ยวกับผู้หญิงยังไง มันทำให้ผู้หญิงรู้สึกอารมณ์ต่างๆ
อ่า
มันสามารถเคลื่อนอารมณ์ผู้หญิงได้
อ่า
เคลื่อนไปซ้ายไปขวา
ไปขวา
ให้สุขให้ทุกข์ได้ คนที่สามารถเคลื่อนอารมณ์ผู้หญิงได้ นั่นคือคนที่มีอิทธิพลต่อผู้หญิง เพราะฉะนั้นผู้หญิงจะกรี๊ด เพราะมันเกี่ยวข้องกับผู้หญิง
อืม ใช่ใช่เข้าใจ
หรือว่า คนที่เก่ง และดังด้วย อาจจะเป็น นักธุรกิจหรือนักกีฬาอะไรก็ได้ที่เก่งและดังด้วย
อืม
อันนั้นก็เกี่ยวข้องกับผู้หญิงโดยตรง เพราะว่าความดังมันหมายความว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิต
อืม อืม
นั่นหมายความว่าเขามีทรัพยากรเยอะ
อ๋อ
ถ้าฉันจับคู่กับคนที่เก่งคนนี้ ฉันก็จะปลอดภัย ฉันก็จะอยู่ในชีวิตที่ดี ชีวิตที่ สุขสบาย
สุขสบายอ่าอ่าอ่าเข้าใจปลอดภัยอ่า
เออ ใช่ แล้วเทียบกับนะ เทียบกับพี่รู้จักหลายคนที่เป็นนักดนตรี นักดนตรีที่เล่นกลางคืน
อืม
นะครับ ถามว่าเขามีเสน่ห์กับสาวๆไหม มีบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ทุกคน เพื่อนของเพื่อนพี่แม่งเล่นกีตาร์โคตรเก่งอะ
อืม
เล่นได้หมด
อืม
เล่นเล่นแบบสตีฟไวก็เล่นได้
อืม
ให้เล่นแบบระดับโลกแม่งก็เล่นได้
เข้าใจ
เออ เล่นได้หมด ไม่ว่าจะเพลงอะไรเล่นเล่นได้หมด โซโล่แบบกระจาย
อืม
สาวไม่กรี๊ด
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะเขาไม่ดัง และเขาไม่รวย
อืม
เขาเก่งอย่างเดียว
คือพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วความเก่งเนี่ยถ้าคนคนนั้นเอาไปหาเงินหาทรัพยากรได้เนี่ย
เออ
ผู้หญิงถึงจะเลือก
ใช่ เก่ง เก่งอะมันต้องบวก เก่งต้องบวกรวย เก่งต้องบวกดัง เก่งต้องบวกหล่อ อะไรแบบเนี้ย คือความเก่งเพียวๆอ่ะ มันไม่ได้ดึงดูดผู้หญิงเพียวๆ
เออเนาะ
เข้าใจไหมมันต้องบวกกับอะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นไป
อืม
เช่นเก่งแล้วรวย เก่งแล้วดัง หรือเก่งแล้วหล่อ อะไรแบบเนี้ย เพราะมันจะทำให้เกี่ยวข้องกับผู้หญิง แต่ถ้าเก่งอย่างเดียวมึงโซโล่กีตาร์เก่งอย่างเดียว แต่มึงไม่ดังอ่ะ มึงไม่หล่อ มึงไม่รวยอ่ะ
พูดง่ายๆคือเก่งคือท็อปปิ้ง
ใช่
อีกไออย่างไออันหน้าเนี่ยไออันอื่นเนี่ยคือหลักมากกว่ามันเป็นตัวเสริมทำให้ตัวตน
ถูก ถูก
เราขยายใหญ่ขึ้นมา
ถูก แล้วก็เหมือนกับที่เราพูดเอาไว้ว่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะสู้หล่อรวยดังเลวได้แล้ว
เออเออเออ
นึกออกไหมหล่อรวยดังเลวนี่คือสุดยอดของ ความปรารถนาที่ผู้หญิงวิ่งเข้าหา
อืม
เลวนี่ไม่ได้หมายความว่าแม่งไปฆ่าคนนะ เลวนี่หมายความว่า เอ้ย มีความหยิ่งทะนงตัวเอง
อ่า
มีความอีโก้นิดๆ มีความหลงตัวเองหน่อยๆ แบบนี้
อ่าอ่าอ่า คือมีความแบบแมนมีความที่แบบว่าไม่ได้เป็น
เออ
needy ตามผู้หญิงคือกูก็แบบเฮ้ยกูก็เจ๋งพออ่ะ
ใช่ ใช่
เออกูมีดีพออะไรประมาณนี้อ่า
ใช่ หล่อรวย ดัง เลวเห็นป่ะไม่มีคำว่าเก่งนะ
อ่าอ่า
ไม่มีคำว่าเก่งอยู่ในนี้เลย
อืม
เพราะเก่งความเก่งอย่างเดียวมันต้องบวกกับอย่างอื่นมันถึงจะดึงดูดผู้หญิง
อืม อืม
อ่ะพี่พูดเรื่องของ ตัวพี่ก็ได้แต่ก่อนพี่เป็นนักฟุตบอล พี่เป็นนักฟุตบอลคนแรกของประเทศไทยที่ได้เล่นในระดับมหาวิทยาลัยของประเทศอเมริกา
อืมอืมอืม
พี่กลับมาที่เมืองไทย
อืม
ไม่มีใครกรี๊ดพี่
เข้าใจ
ไม่มีใครกรี๊ด พี่เป็นคนแรกที่เล่นที่อเมริกา
อืม อืม
นึกออกปะในระดับมหาลัยแล้วพี่เล่นทีมอันดับหนึ่งของประเทศ
ในตอนนั้นด้วย
ในตอนนั้น
ว้าว
แต่ถามว่าผู้หญิงกรี๊ดพี่ไหมผู้หญิงรู้แล้วผู้หญิงก็เฉยๆอ๋อเหรอคะอืมค่ะเก่งนะคะ แล้วก็จบไป
แล้วก็จบ
ทั้งๆที่ตอนเด็กพี่คิดว่าไอ้เหี้ยถ้ากูเก่งอ่ะ ผู้หญิงมันต้องกรี๊ดกู
คิดเหมือนกันเหมือนกัน
เออ
บอกว่าเออเป็นนักแบดครับ ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็แค่นั้น
ภูเล่นแบดถึงขนาดชิงแชมป์ประเทศไทยได้อะในระดับทัวร์นาเมนต์นั้นน่ะภูก็ต้องเก่งมากๆแล้ว แต่ผู้หญิงกรี๊ดไหม ก็ไม่
มันไม่ได้กรีดอะไรขนาดนั้นหรอกความเก่งอ่ะอืม
อืม เพราะว่าอะไรไหมคนเก่งแม่งเยอะแยะ
อืมอืมอืม
แต่ละคนแม่งก็เก่งในอีกแบบของตัวเองแต่ความเก่งที่เรามีอ่ะสามารถนำไปหาทรัพยากรได้เยอะไหม
อ
สามารถนำไปืทำเงินได้ป่ะ
ม
ผู้หญิงมันดูตรงนี้
พูดง่าย พูดง่ายๆคือความเก่งเอาไปทำเงินได้ไหม
เออ
นั่นคือสำคัญมาก
สำคัญสุดๆความเก่งเราจะนำไปสู่ทรัพยากรที่เยอะได้ป่ะ
เออเนาะ เออ
ถ้าความเก่งเราเฉยๆแต่ไม่สามารถนำไปหาทรัพยากรได้ผู้หญิงก็เฉยๆเออ
เหมือนมึงร้องเพลงอยู่บ้านอ่ะมึงร้องรู้ว่าร้องเพลงเพราะแต่มึงไม่สามารถร้องเพลงแล้วไปจัดคอนเสิร์ตรวยๆได้อ่ะ
เออ ใช่
จบผู้หญิงก็ไม่เอา
ผู้หญิงก็ไม่กรีด
ไปเลือกไอ้คนที่ร้องแล้วประสบความสำเร็จดีกว่า
ใช่ผู้หญิงก็ไม่กรีด
เออเนาะ
คือถ้าพูดกันอย่างโดยรวมแล้วนะ
อืม
ความเก่งนั้นน่ะ มันจะต้องนำพาซึ่งความสำเร็จในชีวิตมาผู้หญิงถึงจะกรีด
ว้าวคีย์นี้สำคัญมากเลยนะ
ใช่
นำพาความสำเร็จมาในชีวิต
ใช่ผู้หญิงถึงจะกรีด
ความเก่งนั้นอืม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 
อย่างโรนัลโดสมมติยกตัวอย่างโรนัลโด
อ่า
เมสซี่
อ่า
ที่เก่งๆด้านฟุตบอลมากๆนะ
อืม
ผู้หญิงชอบเขาเพราะว่าอะไร ไม่ใช่
เขาหาทรัพยากร
เขาหาทรัพยากรได้เยอะมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเล่นฟุตบอลเก่งโคตรๆแต่เขานำความเก่งนั้นไปหาเงินได้เยอะ
เออไปหาเงิน
ผู้หญิงกรี๊ดที่ความรวยและความดังมากกว่าความเก่ง
อืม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 เข้าใจ
เข้าใจป่ะผู้หญิงรู้สึกอย่างนี้แต่ไม่ได้บอกว่าความเก่งแม่งไม่มีประโยชน์เลยก็ไม่ใช่นะ
อืม
แต่ความเก่งมันเป็นตัวเสริม
อืม
มันเป็นตัวเสริมมันเป็นท็อปปิ้งอย่างที่ผู้บอก
แล้วระดับ
เออ
โรนัลโดอ่ะเขาก็มีความทะนงตนนะว่าเอ้ย่
ใช
กูเจ๋งถ้าเขาไม่มีความทะนงตนเขาจะไม่มีคุณสมบัติที่ไปถึงตรงนั้นได้มันเลยเป็นเหตุผลที่พี่บอกว่าข้อเลวเนี่ยถึงได้สำคัญแต่ไม่ได้ให้ไปแบบโอ้โหไปต่อยผู้หญิงไปตบเราไม่ได้แนะนำให้ไปเป็นแบดบอยในลักษณะนั้น
เลวสำคัญ เรา ไม่ได้ทำให้
บางคนเข้าใจผิด
แบบ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าเอ้ยพี่ตุลพี่ภูสอนให้เป็นคนเลวเว้ย กูต้องไปตบผู้หญิง
หรือแบบพูดเหี้ยๆอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่
กูต้องไปด่าผู้หญิงไม่ใช่เลวในความหมายของพวกเราคือมีความหยิ่งทะนงตัวมีความอีโก้
อืม
มีความเอาแต่ใจตัวเองนั่นคือความเลวในความหมายของพวกเรา
อ่า มีจุดยืนมีความเป็นปัจเจกชนตัวเองอ่ะมี
ใช่
ดึงตัวเองออกมาไม่ใช่จะต้องทำให้ผู้หญิงแบบ
ใช่ ใช่
พอใจทุกอย่าง
ใช่
เออ เราสนุกโฟกัสตัวเอง
ถูก
นั่นแหละ
หล่อรวยดังเลว
จบครบสูตรเลย
<laughs> นั่นคือ ครบสูตร
สุดยอด
นั่นคือข้อสรุปนะครับ
ครับ
ก็นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ เราสรุปกัน
ใช่
ใน EP นี้
แต่มัน EP นี้ค่อนข้างเข้มข้นและชัดเจนมากนะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่
ชัดเจนมากคือ ใครที่รู้คีย์ตรงนี้โอ้โหสำคัญมากเราไปในแนวทางเนี้ย ยังไงเราก็ไม่หลงทางแล้วมาคิดว่าอุ๊ยกูต้องเก่งให้สุดโอ้โหกูเป็นเนี้ยโอ้โหเหมือนนักวิชาการเลย
เก่งเก่งอะดีแต่ถ้าเก่งแล้วไม่สามารถนำพาให้สำเร็จในชีวิตได้ผู้หญิงก็ไม่สน
ใช่ไม่ไปหา
ผู้หญิงก็เฉยเฉย
ไม่สามารถไปหาทรัพยากรมาได้ก็ผู้หญิงก็ไม่อยู่
ใช่ ใช่ ใช่ผู้หญิงก็ไม่อยู่
ใช่ นี่แหละครับ
นั่นแหละครับก็ EP นี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้นะครับ
อ่า
ส่วน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับใครที่อยู่ในกลุ่ม Line Open Chat เราแล้วเนี่ยทักมาได้เลยนะครับ
ใช่
ทักมาหาเราสองคนได้เลยก็เดี๋ยวเราจะจัดให้
ใช่เราสามารถบอก
ตามที่ request ไว้
request มาได้นะครับว่าสงสัยเรื่องไหนอยากให้แอดพูดกันเรื่องไหนก็สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับไปเข้ากลุ่มได้นะครับกลุ่ม Line Open Chat
ครับผม
ฟรี
ฟรีครับ
นะครับมีบทความต่างๆให้อ่านมีอัปเดตความรู้แล้วก็จะเป็น
ใช่
community เป็นสังคมของการศึกษาเรื่องศาสตร์การดึงดูดผู้หญิง
ใช่ ใช่ ใช่ของดอนฮวนเราครับ
ใช่ครับสำหรับวันนี้นะครับใน
ใช่ครับ
EP นี้เราก็ขอลาไปก่อน
ครับผม
นะครับ จงเป็นผู้ชายที่ดีแต่อย่าเป็น
Nice guy
Nice guy นะครับเพราะฉะนั้น EP นี้เราสองคนลาไปก่อนครับ
ครับโยโยโย
สวัสดีครับ